เข้าสักทีแล้วครับแล้ววันนี้มันเด้งบนล่างเลยแต่แต่ข้างบนมันไปออกหามไงมันไปออกสองสองหนึ่งแล้ววันนี้ผมให้เด่นสองกับสามแต่ว่าเสียดายเก้ามันไม่มาแต่ว่าผมก็ประทับใจอ่ะเพราะผมผมผมทำไปหลายคลิปมากแล้วผมก็ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละชุดนะ คือผมประทับใจมากเพราะว่าผมแบ่งปัน ผมผมคือผมรอเวลานี้มานานแล้วไอ้ตัวที่ผมสั่งอัดเนี่ย แล้วอันแล้วชุดเนี้ยคือผมปล่อยตั้งแต่เนิ่นผมปล่อยตั้งนานแล้วครับไปดูใน YouTube ได้แล้วชุดเนี้ยผมก็ปล่อยผมเน้นให้สำหรับงบน้อยผมทำคลิปตลอดบอกว่างบน้อยผมเน้นให้สองสี่ สองเจ็ด แปดสามแล้วก็แปดห้าในคลิปเรียวผมก็มี แล้วมันมาแล้วเลขประจำวันของวันเสาร์ก็มาจริงๆด้วยสองก็ออกสองหนึ่ง แปดก็ออกสามแปดครับ สะใจมากเพราะว่าผมรอผมรอเวลานี้มานานแล้ว ผมรอเวลาที่มันจะเข้าไอ้ตัวผมบอกแล้วว่าช่วงนี้ดวงผมเปิดแต่เสียดายเก้าไม่มาเก้ามันมาก็ ก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่าผมก็ซื้อแปดเก้าเยอะแต่ว่าแปดสามผมก็ซื้อเยอะเหมือนกันเพราะว่าลอตเตอรี่ผมถูกน่าจะถูกหลายใบอยู่ อันนี้ก็ได้แล้วหนึ่งใบครับ ได้หนึ่งใบแล้วแต่ถ้ามันออกแปดสามนี่ ผมจะได้เยอะกว่านี้อีก เพราะว่าตอนที่ผมไปซื้อลอตเตอรี่อ่ะ มันได้ใบเดียวมีแค่นี้ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเหมาไป เขาบอกเขาเหมาไปครับ ไหนดีใจดีใจด้วยนะแม่ใครได้อะ แล้วก็ ชุดนี้ ชุดนี้ผมก็ให้ไปเมื่อสองวันที่แล้วผมให้สำหรับงบน้อย ขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองนะขอบคุณครับแล้วผมไปไลฟ์ช่องทาง TikTok เนี่ยนะแล้วตอนนี้ช่องทาง TikTok อะผมโดนแดงด้วยผมก็ไปไลฟ์ผมคือผมทำผมทำในคลิปใน TikTok ด้วยแล้วผมก็ทำในช่องทางของคลิปเดียวเป็นคลิปตัวเดียวกันแล้วบอกผมบอกเลยว่าวันนี้แปดนะมันน่าจะอยู่ข้างล่างแต่บนนะผมที่ผมไลฟ์สดนะผมว่าสองนะน่าจะอยู่ข้างบนแต่ผมไม่รู้ว่าสองมันจะมาสองอะไรแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะออกสองหนึ่ง เออ ผมก็ไม่ได้ซื้อสองหนึ่งครับเพราะว่าผมซื้อก็ซื้อสองที่ผมให้ไปแต่ว่าเพราะผมไม่ชอบสองหนึ่ง <coughs> แม่นจริงค่ะดีใจด้วยแม่เพราะว่าผมรอเวลานี้มานานแล้ว คือ ผมรอเวลาที่มันจะมาที่มันจะเข้าตัวที่ผมสั่งอัดสักทีเนี่ย แล้วไปดูคลิปหลายคลิปเลยครับที่ผมทำไป เมื่อคืนนี้เหมือนกันเมื่อคืนนี้ผมก็สรุปให้ผมนี่ดูดูคลิปนะ คลิปตัวนี้ครับเป็นคลิปเรียวมีคนดูผม สองหมื่นเท่าไหร่นะ สองหมื่นเก้านะ สองหมื่นแปดนี่นี่คลิปเมื่อคืน
สวัสดีครับ มือละเด้อ ไปสิเป็นเศรษฐีชนะสีชนะสี ใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ชอบก็ดูนะครับ ไม่ชอบก็แบ่งปล่อยผ่านนะแบ่งปันให้เหมือนเดิมคือเก้านะครับสำหรับมือนะครับสำหรับอุทัยนะครับประจำวัน
ได้เท่าไหร่แม่ได้กันเท่าไหร่ ผมถูกลอตเตอรี่สามแปดหลายใบอยู่
เสาร์สองสี่เจ็ดแปดหมื่นสองกับแปดก่อนไว้ให้แน่นเด้อ ด้านใต้ด้านใต้ สองที่นั่ง
เนี่ย
สองเจ็ด
สาม
สองห้า
แปดสามเนี่ย
แปดสามแปดห้าแปดเจ็ด
งวดหน้าตามต่อไหม
แปดสามแปดห้าแปด
รอบหน้าตามต่อไหมแม่รอบหน้าสัญจร เชียงใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเริ่มหาข้อมูลเลย เพราะว่า เพราะว่าสัญจรนี่ค่อนข้างเล่นยากแล้วแล้วแปดนำเลิกมาแล้วครับแปดนำเลิกมาแบบเนี้ยสัญจร มันจะมีแปดมาหรือเปล่าครับเออเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่ามันออกวันวันไหนเพราะว่ารอบหน้าสัญจรที่เชียงใหม่เพราะว่า ผมผมดูเขาถ่ายทอดสดมาแล้วพี่บอกตรงกันเขาสัญจรที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็ รอบหน้าออกวันอาทิตย์ อาทิตย์นี้กำลังวันจะมีหนึ่งมีสี่แล้วก็มีแปดเป็นไปได้ไหมที่สัญจรจะมีหนึ่งกับมีแปด อันนี้ยังไม่ได้วิเคราะห์นะครับแต่ว่ากำลังวันของวันอาทิตย์จะมีหนึ่งสี่แล้วก็แปดนะครับเป็นไปได้ไหมที่เพราะว่าวันนี้เลขเขาออกหนึ่งกับแปดไปแล้วเป็นไปได้นะเป็นไปได้สูงเลยเป็นไปเจ็ดสิบแปดสิบเลยที่ว่าเป็นไปได้หวยสัญจรจะต้องจะมีหนึ่งแล้วก็ จะมีหนึ่งกับมีแปดแต่ว่าจะคู่กับตัวไหนเดี๋ยวรอกันก่อนนะครับ แต่ว่าสองหนึ่งผมไม่ได้ซื้อใครถูกก็ดีใจแต่ว่าวันนี้มันก็เด้งบนล่างไปแล้วนะครับ ใช่สองกับแปดมาจริงแต่คู่เก่ง แต่ คู่แต่เก่งไม่ถูกอ้าวแม่ไม่ซื้อแม่ไม่ชอบเหรอแปด แปดสามนะผมให้ผมผมให้แค่นี้นี่ แล้วเมื่อเช้าตอนผมนั่งไลฟ์อ่ะ นี่ ถ้าเมื่อเช้านะผมไม่เปลี่ยนนะ ก็เมื่อเช้าตอนผมที่ผมบอกอ่ะคือผมค่อนข้างที่มั่นใจเปลี่ยนแต่ว่าผมน่ะดันไปเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะให้ดูอันที่เมื่อเช้าที่ผมทำสายด่วนนะ ที่ผมทำสายด่วนนะแล้วผมไปแล้วผมไปเอาออก นี่เมื่อเช้านี่ผมทำสายด่วนสายด่วนผมทำตัวนี้ ผมเดี๋ยวผมแจกหน่อยผมทำตัวนี้แล้วผม ขีดไว้ที่แปดสามเพราะผมค่อนค่อนข้างมั่นใจแปดแต่ทีเนี้ย พอผมรู้ว่าหวยมันจะสัญจรเชียงใหม่นะผมก็เลยไปเปลี่ยนมาเป็นเก้านี่เป็นห้องส่วนตัวเดี๋ยวผมจะให้ดู เป็นห้องส่วนตัวที่ผมที่ผมคิดไว้ นี่เห็นไหมมันมีแปดสามแล้วพอแปดสามเสร็จผมไปเปลี่ยนมาเป็นเก้า นี่ห้องส่วนตัว แล้วก็ นี่ฮานอยอยู่นี่เดี๋ยวผมให้ฮานอยวันนี้ผมให้สี่กับห้าไป ผมได้สามร้อยมั้งแม่ เอาแล้วหวานหมูสามแปดผมน่าจะได้สามร้อยเพราะว่า สามหรือสี่ร้อยนี่แหละแล้วได้ลอตเตอรี่อีกลอตเตอรี่น่าจะได้หลายใบอยู่เพราะผมชอบเพราะว่าผมชอบแต่ว่าผมผมชอบแปดสามมากกว่าแต่ว่ามันออกสามแปดก็โอเค แล้วคือผม รอเวลานี้มานานแล้วครับ รอเวลาที่มันให้มันเข้าตัวอัดเนี่ย แล้วผมทำหลายคลิปเลยนะที่ผมบอกว่ารัฐบาลรอบนี้เด่นสองกับสี่ถ้าสองมาขอให้มาสองสี่สองเจ็ดแปดสามแปดห้าผมเน้นอยู่แค่เนี้ยเออ ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะออกนะแปดสามเออ ผมไม่ได้คิดว่ามันจะออกแปดผมแต่ผมมั่นใจว่าวันนี้มันต้องมีแปดเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันวันเสาร์ผมคิดว่าหลังลอยกระทงอ่ะมันยังไงมันก็ต้องมีแปดเออไม่แปดก็สองแต่ว่าเสียดายข้างบนมันออกสองหนึ่ง ผมก็ได้ลอตเตอรี่หลายใบอยู่ โอเคนะแม่เดี๋ยวจะแจกน้อยแล้ว รอบหน้าตามกันไหมเนี่ย แต่ก็ขอโทษขออภัยด้วยสำหรับเลขม้ามืดมันไม่มานะครับแต่ว่า ผมก็ happy แล้วแหละมันผมรอเวลานี้มานานแล้วที่ผมสั่งอัดแปดสามเนี่ยมันมาสักทีเนี่ยผมอยาก แล้วมันก็มาสักทีอ่ะ เพราะว่าอันเนี้ยผมก็ลงให้เมื่อสองวันที่แล้วผมลงให้ เนี่ยผมคัดให้งบน้อยเนี่ยแล้วผมก็เนี่ยแล้วผมก็แคนแคนเลยฟันสองสี่แล้วก็แปดสามเนี่ยผมให้แค่สองตัว อ๋อผมถูกในนี้อีกสองใบแม่ผมไปซื้อมาเนี่ย เออผมไปซื้อในกองสลากพลัดด้วยเนี่ย เนี่ย เพราะว่าผมซื้อเลขที่ผมให้นะผมซื้ออย่างละสองใบ เออใช่ใช่ผมถูก คุ้มอยู่ครับ น่าจะคุ้มอยู่ เนี่ย เดี๋ยวเพราะผมเนี่ยผมซื้อผมซื้อเนี่ยผมซื้อสองหกห้าแปดอันนี้ยังไม่ได้ตรวจเลย ซื้ออย่างละผมจองไว้แล้วผมซื้อไว้สองใบ เนี่ย แต่ว่าผมเน้นแปดสามไงผมชอบแปดสามมากผมเลยไปซื้อแปดสามเยอะ ไม่เอกทำได้อีกแล้วโคตรเจ๋งสุดจ้าขอบคุณครับ สบายดี <laughs> ดีใจมั้งนี่เพราะว่า ผมถือลอตเตอรี่หลายใบอยู่ แต่ผมต้องไปเบิ้งก็ ว่าผมถือจากใบแต่ว่าผมปลื้มแบบว่าผมรอมานี่มานานแล้วถึงแม้มันแตกสามตัวแต่ว่า คือผมผม happy ตรงที่ว่าผมสร้างอัดแปดสามนี่เพราะว่าผมบอกแล้วว่างวดนี้ผมมักแปด ผมว่าคือผมว่าแปดนะมันน่าอยู่ข้างใต้แล้วมาแปดก็มาอีหลีเออจับคู่กับแปดสาม อ่ะแจกหน่อยแจกหน่อยแม่ ดีใจดำมื้อนี้เพราะว่าคนคนน่าสิถือกับผมหลายแล้วก็คนที่น่าสิตามน่าจะติดตามเพิ่มขึ้นแต่ว่า มันเหมือนอะไรนะเป็นทุกขลาภเขาจะเพราะว่าผมไปไลฟ์ใน TikTok ล่ะคนดูผมเจ็ดร้อย ผมกำลังจะลงไลฟ์แล้วน่าจะมีคนกดรายงานผมช่องผมโดนแดงแล้วตอนเนี้ย <laughs> ช่องช่องช่องผมโดนแดงแล้วเอาแบบนี้นะผมขอฝากช่องช่องทาง ผมจะฝากไอ้ TikTok สำรองเพราะว่าผมอยากไลฟ์ได้ ช่องเนี้ยมันไม่เนี่ย เนี่ยผมก็ทำคลิปไว้มีด้วยครับแปดสาม คนเห็นเท่าไหร่ล่ะ รัฐบาล นี่
สวัสดีครับ เหลือเวลาไม่กี่วันแล้วนะครับสำหรับ ขนมไทยนะครับการที่เรามาเจอกันแล้วการที่ใครเลือกในคลิปนะครับ
ได้สิบบาทดีใจด้วย
เกิดจากบุญสัมพันธ์ถ้าเราชอบกันก็ติดตามผมไว้นะครับเพราะว่า
อันนี้เป็นช่องสำรองที่ผมทำไป ผมจะฝากช่องสำรองผมแล้วกันนะเพราะว่า ช่องนั้นโดนแดงละ ผม คนดูเยอะวันนี้มาไลฟ์ตอนที่ผมลง โดนแดงแม่ เดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะแป๊บนึง คนดูผมเจ็ดเกือบแปดร้อยอ่ะผมกำลังจะลงแล้ว
เข้าตัวมา
น่าจะกดธงให้ผม อันนี้เป็นช่อง TikTok สำรองนะ ถ้า หนึ่งพัน คนอ่ะผมสามารถไลฟ์ได้นะครับ เพราะว่าผมจะพักช่องนั้นไว้ช่องนั้นจะมีผู้ติดตาม หมื่นเจ็ดพัน แต่ว่าผมโดนแดงไปแล้ว นี่ นี่คลิปยืนยันอีกหนึ่งคลิปเดี๋ยวปล่อยน้อยให้
นะครับ สำหรับ ปูไทยนะครับหรือว่าขนมไทยสิบหกนาฬิกาหลังลอยกระทงนะ
งวดหน้าตามต่อไหมครับ
ประจำวัน เสาร์สองสี่เจ็ดแปดนะครับหลังลอยกระทงนะครับสองกับแปดแล่นโลดนะครับ ขนมไทย สิบหกพฤศจิกาพระเอกสองพระรองแปดนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับสองสี่สองเจ็ดแปดสามแปดห้า สองแปดสามขอให้โชคดีมีความสุขครับ
ต่อ
สวัสดีครับ
ต่อลมหายใจขอบคุณครับ โอเคนะเดี๋ยวผมปล่อยนอย แล้วก็เราพักผ่อนกันวันนี้เรา happy แล้วใครจะกินหมูก็ไปกินนะ <laughs> ใครไม่ได้ก็ตามต่อใหม่นะครับ วันนี้ก็ ผมก็อีก happy มีความสุข เพราะว่าผมผมรอเวลานี้มานานแล้วกับไอตัวรัฐบาลอัดๆเนี่ยมันมันไม่เข้านานมากแล้วครับหลายเดือนแล้วแล้วรอบเนี้ย คือถึงมันไม่แตกสามตัวผมก็ปลาบปลื้มใจเพราะว่าผมสั่งอัดสามแปดแล้วผมวิเคราะห์ตั้งแต่เนิ่นๆเลยตั้งแต่วันที่กลางคืนที่พอหลังพอว่ารัฐบาลออกกลางคืนผมไลฟ์เลยวันนั้นน่ะวันศุกร์แล้วผมก็นั่งวิเคราะห์ให้ อ่ะเดี๋ยวผมให้ อะไรนะนอยไปนอยวันนี้สี่กับห้า สี่กับห้าครับวันนี้นอยนะเน้นห้าไปแต่ถ้าใครได้แล้วไม่ต้องเล่นนะเพราะว่านอยก็เล่นยากล็อก ได้บนล่างโอ้ยดีใจด้วยแม่ผมแต่ว่าผมไม่ชอบสองหนึ่งแต่ว่าผมถูกผมผมได้อยู่วันเนี้ยเพราะว่าก่อนจะก่อนจะปิดเนี่ยผมก็ไปซื้ออีกเออผมก็ไป ผมก็ไปซื้อสามแปดเพิ่มเพราะว่าผมชอบผมชอบแปดสามแปดห้าแปดเก้าผมก็เลยซื้อ โอเคนะครับรอบหน้าตามต่อนะแม่แม่สวัสดีครับ ฝากบอกต่อๆกันนำเด้อว่า นี่ของแท้อยู่พี่ ว่าแม่นหลังออกนะมีคลิปหลายคลิปไปเบิ้งโลด